เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าโรงงานมีความสำคัญกับการพัฒนาของ ไอ ดี ยังไงนะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Heroes War นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เองนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมากในการพัฒนา ไอ ดี ของเรา นั่นก็คือโหมดของการสร้างหรือว่าโหมดโรงงานนั่นเองนะครับ ซึ่งโรงงานเนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราไว้ใช้สำหรับการเอาวัตถุดิบต่างๆนะครับผมมาผลิตนะครับ เพื่อที่จะอาจจะออกมาเป็นไอเทมของการพัฒนา stat พื้นฐานของฮีโร่ของเรา อาจจะเป็นการสร้างเพชรอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามสรุปจากประสบการณ์ตรงของผมเองที่ผมเริ่มเล่นมาได้สักประมาณเกือบเกือบสามสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง priority หรือความสำคัญในการอัปเกรดก่อนนะครับ ความสำคัญในการอัปเกรดเนี่ยผมให้สองอันนี้เป็นหลักเลยนะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยผมให้สถานีแปลงวัตถุดิบเนี่ยเป็นที่สำคัญก่อนนะครับ ก็คือไอ้เจ้าสถานีแปลงวัตถุดิบเนี่ยเครื่องขยายความสามารถ S เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ๆเนี่ย การแปลงสสถานะพื้นฐานของฮีโร่เนี่ยมันต้องใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยเลยทีเดียว และการแปลงก็ต้องใช้ potion ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงแรกๆเนี่ยความสำคัญก็จะอยู่ที่สองโรงงานนี้นะครับห้องอัปเกรดแลบเนี่ยแล้วก็สถานีแปลงวัตถุดิบสองอันนี้ก็คือให้ควให้อัปเกรดควบคู่กันไปนะครับอ่าซึ่งทีนี้มันก็ในการที่เราจะ craft ในการที่เราจะ craft ไอ้เจ้าเครื่องขยายความสามารถ S เนี่ยให้มันได้เยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องใช้ Booster เอ็กซ์ พี S ที่ค่อนข้างเยอะมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วในการ craft แต่ละรอบให้คุ้มนะครับ ก็แนะนำให้ปลดล็อกช่องของการ craft เนี่ยให้หมด ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันก็จะมีทั้งใช้เพชรแดงในการปลดล็อก ใช้คริสตัลม่วงในการปลดล็อก และก็อันสุดท้ายคือใช้เงินในการปลดล็อก <laughs> เงินจริงๆของเราเนี่ยแหละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท และช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นอันที่มันต้อง subscribe service นะครับ อันนี้ผมไม่ได้สับเอาไว้นะครับ แต่ว่าผมว่าแค่สี่ช่องเนี่ยก็ถือว่าทำให้เราได้ผลผลิตที่เยอะมากในระยะเวลาที่เป็นช่วงเดียวกันมากแล้วทีเดียวนะครับนี่ฮะก็แนะนำไปก่อนเลยสำหรับสสถานีแปลงวัตถุดิบนะครับ ก็อัปเกรดควบคู่กับเจ้าตัวห้องแลบไปนะครับ ซึ่งทีนี้ในการอัปเกรดโรงงานเนี่ยถ้าระดับของโรงงานมากขึ้นก็จะปลดล็อกการการ การสร้างไอเทมได้มากขึ้น อย่างเช่น การอัปเกรดห้องแลบเนี่ยก็จะเพิ่ม booster ระดับของ booster ที่ใหญ่ขึ้นมาให้เราได้ด้วยนะครับ การอัปเกรดเนี่ยมันก็จะใช้วัตถุดิบหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งจากที่ผมเล่น ๆ มานะ จากที่ผมแบบฟาร์มฟาร์มมาเองนะครับ มันก็จะมีทั้งอันที่มันเป็นรางวัลของกิจกรรม มันก็จะมีอันที่มันเป็นทั้งรางวัลของ arena นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมขาดเนี่ยมักจะเป็นไม้นะครับ ไม้ไม้นี่เป็นเป็นอะไรที่ผมขาดเยอะมากนะครับ ซึ่งเนี่ยก็ไม้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการในการอัปเกรดพวกโรงงานพวกอะไร แต่ว่าไม้เนี่ยโชคดีมากที่ เราไม่จำเป็นจะต้อง เสียคริสตัลมากในการอัพนะครับอ่าเรื่อง priority ของการอัพโรงงานก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือห้องห้องแลบนะครับ แล้วก็สถานีแปลงวัตถุดิบ สอง อันนี้ก็พยายามอัปเกรดไว้เลย ซึ่งแบบช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าช่วงแรกๆเนี่ยถึงช่วงจริงๆต้องต้องบอกว่า สาม สัปดาห์เนี่ยของผมนี้อาจจะยังเรียกว่าเป็นช่วงแรกๆอยู่ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นเนี่ยฮะ ก็จะใช้อยู่ สอง อย่างเป็นหลักๆเยอะๆเลยก็คือไอ้เจ้าตัวเนี่ยฮะ เครื่องขยายความสามารถ M เนี่ยก็ใช้เยอะเพราะว่าจะเป็นการขยาย stat พื้นฐานได้ค่อนข้างเยอะเครื่องขยายความสามารถ L นะครับแล้วคือพอเราอัพโรงงานถึงเลเวลถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สี่ เนี่ยมันก็จะมีพวกแก่นด้วย ซึ่งไอ้เจ้าพวกแก่นพวกนี้คือเราก็จะเอาไว้สำหรับการปลดอ่าปลดเลเวลสูงสุดของฮีโร่เราด้วยนะครับสองอันนี้สำคัญมากเลยนะครับซึ่งไอ้เจ้าโรงงานเนี่ยหนึ่งใช่ไหมเนี่ยสองความความสำคัญนะครับหนึ่ง สองนะครับสามเนี่ยไอ้เจ้าโรงงานสร้างอุปกรณ์กับเจเจเจรไนเพชรเนี่ยผมให้ความสำคัญมันลองๆคือแบบว่ามันมันกดได้เมื่อเวลาว่างๆอ่ะนะครับผมเวลาว่างๆก็มานั่งกดเอ่อก็มานั่งกด craft เพชรได้นะครับนี่ผมก็กดเล่นๆไปนะครับแบบว่างๆอยู่นะครับก็โรงงานสร้างอุปกรณ์เนี่ยมันมันต้องมีแบบแปลนซึ่งแบบแปลนณขนาดนี้ของเกมอ่ะมันยังมีความจำกัดอยู่นะครับคือสามารถอัพได้เมื่อเอ่อเมื่อเราเล่น arena ถึง rank ที่มันได้แบบแปลนแล้วแต่ว่าหลังจากที่ craft มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลุ้นอยู่ดีเกิดว่าเราไป craft พวกถุงมืออย่างเงี้ยแล้วเราดันได้ค่าที่มันเป็นค่าแฟลตนะครับไม่ใช่ค่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ละนะครับก็อันตรายมากโดยเฉพาะเนี่ยห้าดาวอย่างเงี้ยถ้า craft ดาบอาจจะโอเคถ้า craft เกราะ craft เข็มขัดก็อาจจะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายลุ้นมากๆอย่างเงี้ยแบบแปลนมันน้อยแล้วเกิดว่า craft ถุงมือมาแล้วดันได้ค่าแฟลตเนี่ยโอ้โหผมแบบเศร้าเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมอ่ะนี่นะครับก็ การอัปเกรดของผมส่วนใหญ่จะขาดไม้พอเรามาพูดถึงการขาดไม้แล้วไม้หาได้จากไหนนะครับก็ในการที่เราจะทำทีมฟาร์มสักอันนึงอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยฮะก็มันก็จะเริ่มเก็บไม้ได้ตั้งแต่ด่านแรกๆแล้วล่ะแต่ว่าอัตรา drop มันก็จะไม่ค่อยเยอะเราสามารถดูได้ในแต่ละด่านที่เราเล่นนะครับอย่างเช่นเนี่ยวิถีอัสลานอย่างเงี้ยอันเนี้ยสำหรับคนที่ยังเล่นหนึ่งถึงหนึ่งขีดสิบไม่ครบเนี่ยผมว่าช่วงช่วงหนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งขีดสิบเนี่ยอันเนี้ยคือโรงงานอ่ะมันยังมันยังมีความสามารถในการที่มันจะอัปเกรดจากไอ้พวกแบบไม้อะไรที่มันแจกมาจากกิจกรรมมาได้แต่ว่าพอช่วงหลังๆแล้วเนี่ยที่จะต้องเริ่มฟาร์มไม้เพื่ออัปเกรดเนี่ยผมแนะนำอันนี้ก่อนเลยนะครับด่านเหตุระเบิดเนี่ยนะครับ อ๋อเออสิบสองขีดสิบสองขีดแปดเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นด่านที่ผมใช้ฟาร์มไม้ค่อนข้างจะเยอะแล้วผมคิดว่า drop rate มันก็ไม่ค่อยแย่สักเท่าไหร่แล้วผมก็ยังเอาไว้ฟาร์มรีเวลได้ด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะฮะเนี่ยมันก็ drop ไม้ drop อะไรด้วยเอาถุงมือมาขายเล่นก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้าโชคดีก็ได้ถุงมือเขียวมาใช้ได้ด้วยนะครับ แล้ว เอ็กซ์ พี นี่ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะ หมื่นสามพัน นี่ถือว่าเยอะมากมือเยอะเอาการอยู่นะครับ ซึ่งหลักการในการฟาร์มก็อ่าก็วิธีการฟาร์มของผมอะผมก็หนึ่งผมก็จะดูจาก เอ็กซ์ พี ที่มันได้ในด่านนั้นๆแล้วก็ดูทีมได้ว่าทีมเราอ่ะจะไหวไหมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อมันก็พอถึงจุดหนึ่งถ้าเราอัพเลเวลไปไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีฮีโร่ที่มันตันนะครับพอมันตันไปเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องหาฮีโร่ใหม่มามาอัพทีมเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคือมันไม่เอ่อมันช่วงแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยมีกรณีที่แบบอ่าปั้นฮีอ่าปั้นไอ้เจ้าตัว อ่าปั้นไอ้เจ้าตัวฮีโร่มาหนึ่งตัวทำให้มันตันแล้วฟาร์มอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือน Summoner's War นะครับซึ่งจริงๆแล้วพอมันตันหมดก็เอาไอ้ทีมทั้งเอาทีมที่เหลือที่ทำ damage ดีๆอ่ะตันๆมายัดเลยเลยก็ได้นะครับแล้วก็เอาตัวที่ตัวตัวในทีมอ่ะที่เราต้องการจะ up level เนี่ยแปะๆลงไปด้วยนะครับก็ทำให้อ่าสามารถที่จะฟาร์มได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เจ้าอ่าเจ้าลุงอ่าเจ้าลุงสายแทงที่เอาเอาไว้ฟาร์มเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมนี่คือเข้าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของอ่าของของด่านนี้นะฮะ ก็ผมผมไล่ไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็ได้ทั้งนี้นะครับมันมันไม้มันก็ drop ไม่ไม่ได้แย่นะครับผมก็แบบแบบหาไม้มานั่งคอยอัปเกรดไอ้เจ้าตัวเอ่อไอ้เจ้าตัวโรงงานที่เอาไว้ craft เพชรเนี่ยค่อนข้างเยอะเห็นไหม เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับเอาไว้ฟาร์มได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ นี่เริ่มมาปุ๊บ จริงๆน่าจะต้องเปลี่ยนจากไอออนเป็นเทเวอร์นะทำ damage ได้ดีกว่านะครับ ปึ๊บ ที่ผมได้เจ้าลุงมาเนี่ยเพราะว่าลุงอ่ะผมไปเปิดได้การ เอส เอส อาร์ มา <laughs> ผมผมไปอ่าผมได้การ เอส เอส อาร์ ของลุงมาแล้วทีนี้ก็คือ skill ของลุงก็น่าสนใจเพราะว่าลุงมีความสามารถในการที่จะ provoke ศัตรูได้ด้วยนะครับก็เลยอ่ะอันไหนๆมาได้การ์ดลุงมาละ ก็เอาลุงมาซะเลย ในการที่ผมเอาลุงมาเนี่ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกไอ้เจ้าโหมดอ่าโหมดสถานที่ฝึกเพื่อเอาเหรียญด้วยนะครับก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ นี่ใส่เกราะคุ้มกันนะฮะโจซาฟินนะฮะ ยิงเข้าไป แรงอยู่นะเนี่ยเลเวลสิบสาม damage ได้ขนาดนี้ผมว่าแรงมากเลยนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยทีมดีมากด้วย ให้มันอยู่แบบหลังๆเอาไว้เนี่ย เผา ไหนลอง drop ไม้โชว์คนดูหน่อยสิ ก็จากที่ลองลองมาลงสักสิบรอบก็จะได้ไม้ประมาณสักแบบอันสองอันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับโอเคเลยล่ะ ปึ้ม หมื่นสองถ้าทำ damage ดีๆแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับอ่ะเรียบร้อยหาไม้ ไม้ไม่มา ไม่เป็นไรครับแต่ว่าด่านด่านเนี้ย drop ไม้จริงๆ drop ไม้จริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา recap กันนะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับโหมดโรงงานหรือการสร้างเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับในสำหรับ ไอ ดี ช่วงแรกๆเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะห้องแลบที่เอาไว้สำหรับ craft เจ้าตัวยา Up เอ็กซ์ พี นะครับพอเราได้ยา Up เอ็กซ์ พี เราก็จะเอายา Up Up เอ็กซ์ พี เนี่ยมาปลดเครื่องขยายความสามารถตรงนี้นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะช่วยทำให้เจ้าพวก stat พื้นฐานของฮีโร่เราเนี่ย โตขึ้นได้อย่างรวดเร็วนี้นะครับอันนี้เป็น super boost ก็สำคัญนี่นะฮะความสามารถพื้นฐานนะครับก็เอาไว้ปลดพวกพวกนี้มันต้องใช้ item พวกนี้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะ เนี่ยก็เอาไว้สำหรับ ปลดขีดความสามารถช่วงแรกๆเนี่ยคิดว่าน่าจะถ้าเกิดว่าแบบทำเร็วๆหน่อยก็น่าจะขึ้นไปได้ในระดับ B ระดับ A ได้ไม่ไม่ยากนักนะครับผมนี่ฮะก็เห็นไหมน้ำน้ำเงินกับเหลืองเนี่ยก็ไปได้ไกลละแทบจะไปได้ถึง S ละนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเมื่อเจ้าโรงงานตัวนี้เราอัปเกรดไปถึงระดับเลเวลสี่นะครับเราจะสามารถที่จะ craft พวกแก่นในการปลดเลเวลสูงสุดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยเป็นตัวที่สำคัญมากในการที่จะทำให้ ไอ ดี ของเราโตขึ้นนะครับเพราะว่าเลเวลของฮีโร่เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ การ craft เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกนะครับผมเจ้าช่องสี่ช่องทางทางทางขวาเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็ปลดล็อกให้ได้มากที่สุดเลยนะครับสำหรับสายฟรีก็จะปลดได้ประมาณสักสามช่องนะครับหนึ่ง สองตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องที่สี่เนี่ยก็ต้องใช้ตังค์จริงๆเติมไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ก็มันก็เติมแค่ทีเดียวก็จบไปเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเล่นยาวๆเนี่ยตรงนี้คุ้มมากๆเลยนะฮะ ก็สำหรับโรงงานสร้างอุปกรณ์ก็ถ้าเกิดว่าได้ได้รางวัลมาอ่าเป็นคราฟสี่ดาวขึ้นไปก็ค่อยอัพเอกอ่าค่อยอัปเกรดโรงงานขึ้นมานะครับที่เจนาเพชรอ่าที่เจรไนเพชรก็เป็นที่ที่เอาไว้สำหรับอัปเกรดเมื่อตอนว่างๆขึ้นมานะครับการฟาร์มไม้ฟาร์มได้ในรีเวลที่ผมบอกนี้นะครับพื้นที่รกร้างตรงนี้นะครับ สิบสองขีดแปด นะครับก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย